ได้นะครับเพราะเป็นเรื่องปกติครับว่าถ้าท่านแสดงความสนใจนะครับท่านก็บอกได้เพราะว่ามันไม่มีใครห้ามนะครับกระบวนการรับสมัครเนี่ยจะมีขึ้น 15 วันหลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้มีการเลือกสวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของทุกๆฝ่ายของประชาชนผู้สนใจด้วยเพราะวาระของสวชุดนี้จะสิ้นสุดลงในวันที่ 10 พฤษภาซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่นะครับกระบวนการการเลือกตั้งการเลือกสวก็ต้องมีหลังจากนั้นไม่เกิน 60 วันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับการให้ความรู้การสร้างความตื่นตัวให้กับประชาชนเป็นเรื่องสำคัญถ้าร่วมมือกันได้ทุกภาคส่วนก็จะเป็นสิ่งที่ดีดังเช่นวันนี้เราเชิญสื่อมวลชนมารับทราบ ประเด็นในเรื่องการเลือกสวครับ
แสดงว่าช่วงนี้ยังไม่มีข้อระวังอะไรใช่ไหมคะ
มันไม่ได้มีข้อระวังอะไรเพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดอะไรที่พึงระวังนะครับ
แต่เราจะมีการกำชับหรือว่าดูแลเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่ามันมีการเปิดอบรมอาจจะมีการล็อบบี้หรืออาจจะมีการล็อกโหวตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องระวังเป็นพิเศษ
คือผมว่า ค่อยๆดูข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าเราก็มีหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องดูให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับการที่จะคิดอะไรไปก่อนโดยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ครับ
ท่านประธานครับความพยายามที่จะทำให้ผู้สมัครเป็นที่เข้าใจว่ามีพรรคการเมืองไหนหนุนหลังนี่ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายการได้มาซึ่งสวไหมครับ
ครับ มีความผิดครับ
ครับมีผลยังไงครับต่อทั้งตัวผู้สมัครและต่อพรรคการเมืองที่สนับสนุนครับ
อันนี้ต้องไปเปิดดูนะครับว่ามาตรา 77 หรือมาตราที่เกี่ยวข้องเนี่ยบทกำหนดโทษกำหนดไว้ว่ายังไงฮะ
ครับเห็นว่าถึงขนาด
ยังไม่ศึกษาฮะ
อาจจะนำไปสู่การยุบพรรคได้
อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับเขาตอบแบบยังไม่แน่ใจนะครับซึ่งถ้ามีคำตอบชัดๆก็จะแจ้งอีกทีครับ
ครับกกต.มีมาตรการอะไรที่จะป้องกันให้เกิดเหตุนั้นครับทั้งที่เจตนารมณ์รัฐธรรมนูญห้ามกระทั่งเป็นสมาชิกพรรคเป็นผู้สมัครครับ
ครับก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับว่าเป็นลักษณะของการจัดให้มีการเลือกตั้งโดยประชาชน สาเหตุที่จัดให้มีการเลือกโดยประชาชนเพราะเคยมีการจัดให้มีการเลือกตั้งและมีการอิงกับพรรคการเมืองใช้หัวคะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่ไม่เป็นการ สมัครหรือดำเนินการสมัครด้วยตัวเองก็ถือว่าเป็นการที่เสี่ยงต่อการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ ถามว่า
ต้องเว้น5 ปีใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ตามกฎหมายต้องเว้น5 ปี
ใช่ครับ
และอย่างกลุ่ม
มันมี ครับเชิญฮะ
ตอบตรงนี้จบยังคะ
จบแล้วครับ
และอย่างกลุ่มการเมืองหรืออดีตสวต่างๆนะคะเขาเห็นว่าก็มีการที่จะรวมตัวที่จะส่งตัวแทนในการลงสมัครต่างๆด้วยจะทำได้หรือไม่
โดยหลักแล้วไม่ได้ครับ จะรวมตัวกันไม่ได้ตัวสวเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะการรวมตัวคือจะไม่เป็นอิสระนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าพรบการได้มาซึ่งสวเนี่ยที่จัดให้มีการเลือกในระบบนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการไม่ให้มีการแทรกแซงจากพรรคการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะมาทำแทรกแซงนี่ก็มันจะเสี่ยงต่อการฝ่าฝืนกฎหมายครับ
อย่างลักษณะกลุ่มการเมืองเช่นคณะก้าวหน้าที่เขาทำเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างเงี้ยเขาสามารถ ที่จะมีผู้สมัคร
โยงกันได้นะครับ เพ <coughs> ราะเป็นการให้ประชาชนผู้สนใจมาสมัครนะครับขอให้ยึดมั่นในคำนี้นะครับ สำหรับเรื่องก้าวไกลก่อนนะครับเรื่องก้าวไกลหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 31 มกราคม กกต.ก็ขอให้สำนักงานไปศึกษาทั้งสำนักงานและก็นายทะเบียนตามพรบพรรคการเมืองนะครับใช่ฮะไปศึกษา คำวินิจฉัย และตัวบทของพรบพรรคการเมืองว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสำนักงานก็เสนอผลการศึกษาเบื้องต้น ซึ่งเห็นพ้องกันว่าควรที่จะนำเอาคำวินิจฉัยฉบับสมบูรณ์มาประกอบการพิจารณาเสนอความเห็นด้วยมีคำวินิจฉัยฉบับสมบูรณ์ในศาลออกมาเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ผ่านทางราชกิจจานุเบกษาสำนักงานก็ต้องเอาคำวินิจฉัยเนี่ยไปพิจารณาดูอีกทีประกอบกับความเห็นที่ตัวเองได้ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้นับตั้งแต่ 31 มกราคมเป็นต้นไป กระบวนการพวกนี้คงจะใช้เวลาไม่เยอะครับ
กรอบเวลานี้จะประมาณเท่าไหร่ครับของ
กรอบเวลายังไม่มีกรอบเวลานะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นกระบวนการ ที่จะต้องไม่ใช่คำร้องโดยแท้ที่กำหนดเวลานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเสมอเนี่ยคือว่าไม่ชักช้าครับไม่ชักช้านะครับส่วนเรื่องภูมิใจไทยใช่ไหมครับเรื่องที่ท่านถามภูมิใจไทยเราได้รับคำร้องแล้วก็ตามกระบวนการทำงานนี่คือเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของนายทะเบียนพรรคการเมืองนั่นคือท่านเลขาธิการ ว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องข้อเท็จจริงตามที่ท่านมีอยู่เนี่ย จะถือได้ว่ามีมูลหรือไม่ถ้าท่านเห็นว่ามีมูลท่านก็จะสั่งตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อพิจารณาเสนอความเห็น นะครับถ้าเห็นว่ามีมูลที่จะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรก็จะต้องเสนอกกต.นั่นเป็นขั้นตอนกระบวนการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการครับ
ระยะเวลาค่ะของภูมิใจไทย
ก็เวลาก็อย่างที่บอกครับว่าไม่ล่าช้ามันมีกรอบเวลาอยู่นะครับผมจำไม่ได้มัน30
ระยะเวลา
วัน 60 วันแต่เผื่อไม่พอก็ต่อได้เพราะว่ากระบวนการพวกนี้นอกจากรวบรวมแล้วบางทีต้องเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำบางทีเขาก็ไม่ว่างก็เลื่อนกันไปเลื่อนกันมาแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเราพยายามทำในกรอบเวลาแล้วก็ไม่ให้ล่าช้าครับ ตอนนี้เรื่องส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ล่าช้าถ้าท่านดู จากคำวินิจฉัยอะไรที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์หรือว่าในสมาร์ทโบนะครับท่านก็จะเห็นตัวเลขว่าสมมติว่าเป็นคำร้อง แล้วมีคำวินิจฉัยเมื่อเดือนธันวาคมคำวินิจฉัยศาลออกแล้ว
ขอส่งความห่วงใยมาถึงท่าน ส่งความปรารถนาดีและกำลังใจมาให้ท่าน เพื่อให้ท่านทำงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดี
ที่จะดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในปี 2567 นี้นะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และฝาก การได้มาซึ่งสวที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดทำขึ้นนะคะ ซึ่ง
วุฒิสภาจะครบวาระลง ถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชน จะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมีกกตเป็นผู้ดำเนินการให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิ โดยผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา จะต้องผ่านการคัดเลือก3ระดับ เป็นการเลือกกันเองของผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด3คนแรก จะผ่านสู่การเลือกระดับจังหวัดต่อไป ระดับจังหวัดขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ให้ผู้สมัครเลือกกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันกลุ่มละ5คนผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดลำดับที่1ถึง10ของแต่